เรือแล่นฉิว หนุ่มอีกคนข้างๆแอฟไม่ใช่พิธา แต่คือพระเอกรุ่นน้องคนนี้ ทำเอาชาวเน็ตโฟกัสหนุ่มออร่าแรงที่เดินมากับแอฟทักษอรในคลิปขณะที่สาวแอฟแวะไปทักทายทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ไม่ใช่ใครที่ไหน พระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ทำเอากลายเป็นกระแสเบรกจิ้นเรียกได้ว่าจิ้นวงแตกเลยค่ะ โดยในคลิปพระเอกหนุ่มที่เดินเคียงข้างพูดคุยมากับแอฟและยังเป็นคนที่ถือผ้าคลุมไหล่ให้ด้วย ซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวก็คือนนกุลชานนท์ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าทั้งคู่มาด้วยกันในสถานะอะไร แต่แฟนๆก็แห่จิ้นนนแอฟกันหนักแล้ว ทั้งนี้ค่ะก็ได้มีการแชร์ย้อนตอนในรายการสามแซ่บก่อนหน้านี้ ที่ชมพู่อารยาเคยแซวออกรายการว่าแอฟกำลังคุยกับหนุ่มรุ่นน้อง โดยตอนนั้นแอฟทักษอรบอกว่าเข้าใจไหมว่าโสดอยู่คนเดียวตรงนี้มันเครียด ชมพู่อารยาก็เลยบอกว่าไม่เห็นจะต้องเครียด ตัวเองก็มีเด็กคุยไม่ใช่เหรอ ขณะที่นนกุลก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าปลื้มแอฟมากเขินมากต้องเล่นละครประกบคู่ด้วยในซีรีส์ เรื่องราวความรักของสาววัย 38 กับเด็กฝึกงานอายุ 23 แนวโรแมนติกคอมเมดี้แถมยังมีโมเมนต์คลิปมุ้งมิ้งของทั้งคู่อยู่ด้วยกันบ่อยๆ และก็ยังมีโมเมนต์ที่แอฟนั้นคอมเมนต์คุยกับนนกุลใน IG ที่ต่างคนก็ต่างโพสต์ถึงกันชวนกันจิ้นมากๆค่ะ และล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2566 หนุ่มนนกุลก็ได้โพสต์ภาพของตัวเอง พร้อมกับแคปชั่นว่า คนถ่ายบอกให้แอคหนาวๆหน่อย ทำเอาแฟนๆเข้ามาแห่ถามว่าใครถ่ายรูปให้ เธอมันฮอต บางก็บอกว่าอยากเห็นรูปคู่พี่นนท์พี่แอฟค่ะ เป็นต้นค่ะ